ธรรมะเป็นเครื่องล้างใจโดยแท้ แม้แต่นักฆ่าใจโหด ซึ่งสังหารมาเกือบ หนึ่งพัน คน ยังต้องสยบอยู่กับวาจาทิพย์ที่ว่า เราหยุดแล้ว ท่านจงหยุดสิองคุลิมาน ธรรมะเพียงเท่านี้ทำให้นักฆ่ากลับกลายเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุด ผู้ที่เคยทำผิดพลาดมาในชีวิต หากตั้งสติใหม่ ทุกคนมีโอกาสได้บรรลุธรรมอย่างเท่าเทียมกัน ในเมืองสาวัตถีแต่ครั้งพุทธกาลยังมีเรื่องน่าศึกษาอีกเรื่องหนึ่งคือ ตำนานของพระองคุลิมานจอมโจรกลับใจ ผู้มีความเข้าใจผิดหรือมิจฉาทิฏฐิ ในการดำเนินชีวิต เที่ยวฆ่าคนมากมายเพื่อบรรลุกิเลสหรือความอยากได้วิชาของตัวเอง โดยไม่รู้ว่าสิ่งที่ตนกระทำลงไปนั้นได้สร้างกรรมและทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน แม้กระนั้นเมื่อได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โจรองคุลิมานก็ยังกลับใจได้ สามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ ตำนานของพระองคุลิมานนั้นได้รับความนิยมจากชาวชมพูทวีป จะเห็นได้ว่าพื้นที่บ้านเดิมของบิดาท่านองคุลิมานในเมืองสาวัตถี ก็ได้รับการบูรณะเป็นอย่างดีจากทางการอินเดีย และมีผู้คนมาเยี่ยมชมอยู่มิได้ขาด ท่านองคุลิมานเป็นบุตรท่านปุโรหิตในสำนักของเจ้าประเสนที่แห่งแคว้นโกศล เมื่อแรกเกิดมาบิดาได้ทำนายโชคชะตา เห็นว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้น ลูกชายจะเป็นคนใจคอโหดร้าย จึงตั้งชื่อทารกน้อยว่าอหิงสกะ แปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน พอถึงเวลาอหิงสกะอายุได้สิบเจ็ดปี ก็ส่งไปเรียนที่เมืองตักกศิลา กับอาจารย์ทิสาปาโมก ด้วยความที่ได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ทนุถนอม ท่านอหิงสกะก็ตั้งใจเรียนรู้ มีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เรียนเก่ง มีใจเมตตา ศึกษาได้รวดเร็ว จนเกินหน้าเกินตาลูกศิษย์ลูกหาคนอื่น จุดประกายให้ลูกศิษย์คนอื่นๆ มีความอิจฉาริษยา ก็วางแผนยุแย่อาจารย์ว่า อหิงสกะคิดไม่ดีกับอาจารย์ แต่อาจารย์ไม่เชื่อ เพราะเท่าที่สังเกตดูก็เห็นเป็นคนมีน้ำใจดี แต่ท้ายที่สุดเมื่อถูกยุแย่เข้าเรื่อยๆ ก็สั่งสมมา ก็เต็มที่ คิดว่าจะทำอย่างไรเพื่อกำจัดลูกศิษย์คนนี้ได้ ถ้าจะกำจัดด้วยตัวเองก็กลัวคนอื่นจะตำหนิเอา จึงวางแผนว่า ความรู้ที่อหิงสกะได้เรียนมานั้นยังไม่จบ ยังมีอีก ยังมีเคล็ดลับสุดยอดที่ไม่บอกใครง่ายๆ แต่ผู้เรียนวิชานี้ต้องฆ่าคนให้ครบ หนึ่งพัน คน จึงจะได้เรียนวิชา ในที่สุดอหิงสกะผู้ซื่อสัตย์ต่ออาจารย์ไม่ได้มีเจตนาฆ่าใคร แต่ด้วยปรารถนาจะได้วิชานั้น จึงออกเข่นฆ่าผู้คนจำนวน หนึ่งพัน ในเวลานั้น พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหาร ทรงส่งกระแสจิตโปรดสัตว์พบว่า องคุลิมานกำลังหลงผิด กำลังจะคิดฆ่ามารดาของตน แต่ด้วยพื้นเดิมแล้ว องคุลิมานเป็นผู้มีจิตใจดีมาก่อน แต่เพราะกิเลสที่ปรารถนาจะศึกษาวิชาจากพระอาจารย์ ด้วยรู้เท่าไม่ถึงการว่าถูกหลอก พระพุทธองค์จึงออกไปปราบจิตของท่านองคุลิมานผู้หลงผิดนั้น ครั้นพระศาสดาทรงทราบด้วยพระญาณว่าองคุลิมานมีอุปนิสัยแห่งพระอรหันตผล ถ้าพระองค์ไม่ทรงทรมานเสียก่อน ก็จะทำมาตุฆาตและขาดจากมรรคผล พระองค์จึงเสด็จไปทรงทรมานองคุลิมาน โดยอำนาจพุทธปาฏิหาริย์ องคุลิมานก็วิ่งไล่พระผู้มีพระภาคเจ้า แต่หาทันไม่ จึงต้องบอกให้พระองค์หยุด พระองค์ก็ทรงดำเนินอยู่ แต่มีพุทธดำรัสว่า หยุดแล้ว องคุลิมานจึงหาว่าพระองค์ตรัสมุสาวาท พระองค์ตรัสว่า เราหยุดจากบรรดาอกุศลกรรมแล้ว แต่ตัวเธอต่างหากที่ยังไม่หยุดจากบาปกรรม พระสุรเสียงนั้นทำให้องคุลิมานได้สติ เห็นโทษของตัว จึงเปลื้องอาวุธและองคุลีทั้ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทิ้งเสีย และขออุปสมบท พระองค์จึงทรงอนุญาตแล้วนำไปสู่พระเชตวัน วันรุ่งขึ้น พระองคุลิมานไปบิณฑบาตในพระนครสาวัตถี ชาวเมืองก็ตกใจ กลัวต่อมรณภัยพากันหนีไปสิ้น ไม่มีใครใส่บาตรท่านเลย ครั้งนั้นมีหญิงคนหนึ่งท้องแก่ เห็นพระองคุลิมานเข้าก็มีความตกใจ จึงทำกริยาลอดรั้วหนี ด้วยเหตุท้องใหญ่ลอดไปไม่ได้ และบังเอิญเจ็บท้องจวนคลอดลูกในขณะนั้น แต่ยังทนลำบากอยู่หาคลอดได้ไม่ ญาติของหญิงคนนั้นก็คิดขึ้นว่า ถ้าพระองคุลิมานท่านตั้งสัจจาธิสถาน ให้หญิงคนนี้คลอดลูกสะดวกแล้ว ก็คงคลอดได้ง่าย จึงนิมนต์ท่านไปตั้งสัจจาธิสถาน พระองคุลิมานก็ตั้งความสัตย์ เนื้อความเหมือนในคาถาสวดมนต์ หญิงนั้นก็คลอดลูกได้โดยง่าย ที่ที่พระองคุลิมานตั้งความสัตย์ ภายหลังได้ก่อเป็นแท่นเอาไว้ แม้ว่าสัตว์เดรัจฉานและสตรีที่คลอดบุตรมิได้สะดวก ไปนอนบนแท่นนั้นก็คลอดบุตรได้ง่ายยิ่งนัก สำหรับอังคุลิมานปริตมีใจความว่า ยะโตหังภคินีอริยายะ ชาติยาชาโต นาภิชานามิ สันจิตจะ ปานังชีวิตาโวโรเปตา เตนะสัจเจนะโสทิเตโหตุ โสทิคัพพัสสะ ดูก่อนน้องหญิง ตั้งแต่เราเกิดแล้ว โดยชาติเป็นอริยะ มิได้รู้แกล้ง เพื่อจะปลงสัตว์มีชีพจากชีวิต ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่าน ขอความสวัสดีจงมีแก่ครรภ์ของท่าน ที่สถูปบ้านปุโรหิตตาจารย์ ผู้เป็นบิดาของท่านองคุลิมาน มีลักษณะพิเศษกว่าสถูปอื่นๆ เพราะมีช่องลอดระหว่างกลางได้ คนที่มาถือว่าเป็นเคล็ด เมื่อเดินทางมาแล้ว จะลอดสถูปตัวนี้ไป ถ้ารอดได้ชีวิตจะรอดพ้นจากอุปสรรค โดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ก็จะพบยาดีรอดพ้นไปได้ บางท่านก็เชื่อว่าเมื่อลอดผ่านช่องนี้ไปได้ จะรอดพ้นจากมิจฉาทิฐิ ความเห็นผิด เข้าใจผิด เห็นทุกข์เป็นสุข เห็นบาปเป็นบุญ แม้จะเคยทำผิดพลาดมาแล้วในชีวิต เราก็สามารถกลับตัวเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลา ไม่ดันทุรังทำผิดซ้ำอีก เหมือนที่ท่านองคุลิมานที่ตั้งจิตกลับใจ ไม่หันกลับไปเดินทางเดิมอีก จนท่านสามารถละทิ้งความทุกข์ทั้งปวงได้ บรรลุธรรมชั้นสูงระดับพระอรหันต์ได้นิพพาน ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก แต่ปัจจุบันรัฐบาลอินเดียได้ทำการปิดทางลอดนี้เพื่อการซ่อมแซมและขุดสำรวจเพิ่มเติม ไม่สามารถลอดอุโมงค์บ้านบิดาท่านองคุลิมานได้อีกแล้ว